สวัสดีครับผม นี่ผมมีมาม่าอินเดียสามห่อเลย สั่งมาจากกรุงนิวเดลีผมเนี่ยครับผม จากเมืองหลวงอินเดียผมเนี่ยนี่ เดี๋ยวจะมาต้มใส่ไข่สู้กินครับ ในตะไคร้นี่ครับ ซองละยี่สิบกว่าบาทเนี่ยครับนี่ ซองน้อยๆนึงมาเบิ่งว่าจะเป็นรสชาติแบบไหน นี่ครับหน้าซองก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบแห้งๆแต่อินเดียเขาจะบ่กินหมูครับน่าสิเขาจะเอาเนื้อมาใส่สิประมาณนี้ครับแต่ผมใส่ไข่เลย รับรองเครื่องเทศนี่น่าสิ สิบกว่าชนิดพุ่นแล้วครับผมที่ออกแบบ อ่านให้เบิ่งครับผม เครื่องเทศเยอะแยะเลยคือผมว่าบ่ครับยี่สิบชนิดพุ่นละนี่ ไปไปลองต้มกันเลยครับ ระหว่างกำลังต้มน้ำครับเดี๋ยวมาแกะเบิ่ง ข้างในมันจะเป็นยังไงครับ ครั้งแรกเลยครับที่มาม่าอินเดีย เดี๋ยวหามาม่าประเทศอื่นมาลองให้เบิ่งกันเป็นแบบนี้ครับผม นี่ยังเคลือบแหนงหน่อยบุนี่เสร็จ สิว่าแม่นสีเดียวกันไปเบิดเด้ อาจจะเฮ็ดจากข้าว บาเล่ก็ได้ครับผม ถุงเครื่องปรุงมีถุงเดียวเป็นผง มาม่าบ่มีน้ำมันครับอาหารอื่นๆนี่น้ำมันเยอะๆเด้อครับอินเดีย ครับบ่มีน้ำมันอิหยังเลยข้างใน เดี๋ยวมาลองชิมแบบ ครับ แซ่บคือมาม่าไทยเราบ่ สิบ่ยึงครับผม ลูกเป็นรูปแบบนี้ครับผมน่าจะเป็นข้าวบาเล่นะครับ อ่ะลองครับ ลองของใหม่เราต้องลองทุกอย่าง อื้อหือแข็งมาก มีกลิ่นหืนๆจักหน่อยพร้อม กินดิบไว้ครับเบิ่งแล้ว ให้กินดิบพลาดด้วย ติดแข็ง มาเบิ่งครับเขาให้ต้มจักนาที ครับ ภาษาอังกฤษอยู่ครับนี่ เขาใส่เครื่องปรุงลงไปเลยตอนต้มไฟตัวนี้ แต่ผมใส่ทีหลังครับผม สามนาทีครับ สามมินิ บอกวิธีใส่น้ำพร้อมใส่เท่าใด เราจะเอาสูตรเข้มข้นของเราเองครับผม ครับประมาณนาทีนึงแล้ว สูตรเกาหลีเขาเจ้าอยากให้เส้นเหนียวนุ่มเขาเจ้าสิยกขึ้นมาให้รับลมนะครับผมรับออกซิเจน สูตรเต็มๆอีหลีนี่ลวกยุงสิเอาน้ำเปล่าเทลงก่อนจั๊ว แล้วยังค่อยเอาเส้นขึ้นมารับ ออกซิเจน แต่นี่มาม่าอินเตอร์เดีย แข็งมากต้องต้ม จักหน่อยครับผม แต่ผมถือว่าใส่น้ำเยอะครับผมผมมักเข้มข้น อืม ตอนนี้ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็เครื่องปรุงครับผม อืม โอ้มีอิหยังเยอะแยะเลยนะนี่ถั่วลันเตาก็มี อืมน่าแซ่บมากครับผม พวกผัก หอม หอมคือจั่งแกงกะหรี่ครับญี่ปุ่นนี่ครับ อืม สุดยอดเลยล่ะ พออยู่หน้าปกเป็นแบบแห้งครับผม ก็เลยใส่น้ำนิดหน่อยต้มแบบนี้เลย ต้นหอมเพิ่มเติมจักหน่อยครับบ่ใส่หยังเยอะเดี๋ยวสิเสียรสชาติของ อินเดีย อืม แล้วก็คลุกเลยครับผมนี่เยิ้มๆ แค่นี้ก็ เป็นแบบเข้มข้นได้แล้วครับ ปิดไฟเลย อืมไหนผมเดี๋ยวไปลองรสชาติกันครั้งแรกกับมาม่าอินเดีย ต้มให้แบบใกล้เคียงซองที่สุด มันเป็นแบบแห้งผมก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลยคลุกคลิก สวัสดีครับผม มาครับจะลองแล้ว จะเป็นยังไง กลิ่นคือแกงกะหรี่นะครับผม เส้นนี้เขาจะตัดมาให้เลยผมว่า บ่ยาวครับผม อืม มันนี่ขาดไปเลย <coughs> ต้มแบบนี้นะแซ่บครับรสชาติแบบ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผม เครื่องแกงหลายๆชนิด ถ้าใส่เนื้อเข้าไปเนี่ยแซ่บเลย เราเป็นครั้งแรกที่ได้รู้รสชาติ กินได้ครับผมแซ่บมาก โอเคเลย ต้องเต็มต้มเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้ พอดีเป๊ะเลย เฮ็ดได้แซ่บอยู่ครับผม ผมมีรสอื่นเดี๋ยวหามาลองใหม่ครับผมแต่รสนี้แบบ แซ่บมากแล้วครับแบบนี้ หอมเย็นลิ้นเลยเครื่องเทศ เครื่องเทศเยอะดี เส้นพอดี เหนียวนุ่มอยู่ครับผม หอมเหมือนกัน แซ่บมากแต่ราคาแพงมาก ของไทยหกบาทยี่สิบบาท อาจจะแพงนำเครื่องเทศครับผมสมุนไพร สมุนไพรอาจจะแพง รสชาติโอเค ปากคนไทยอยู่แล้วครับอาหารอินเดียมันมันแซ่บอยู่แล้วครับ ที่ยังมีเศษเนื้อพร้อมเนี่ยครับผม อาจจะเป็นถั่วอะไร ว่าไผบ่มักอั่นพวกโรตีนี่ของอินเดียแล้วครับผม อาหารเขาเจ้าแซ่บ พวกเสียบไม้ หั่นหั่นเนี่ยแฮ่งแซ่บครับผม เสียบไม้โป๊ะๆหลายๆอัน ค่อยหั่นออกทีละข้างๆมันครับหมุนๆๆไปย่างไปในเตายังบ่เคยกินครับ แล้วก็น้ำมะนาวโซดาที่เขาเจ้าดังดังนำ ถนนนำอินเดีย ยังบ่เคยลองเลยครับ แต่ส่วนมากบ่เห็นเขาเจ้ากินเส้นครับผมเขากินแป้งเป็นแผ่น แต่ยี่ห้อนี้แซ่บเด้อครับผมยี่ห้อหยังบุนี่ แซ่บมาก ต้มประมาณนี้ หรือคนที่มักซดน้ำก็ได้ครับผมแต่ผมว่าแบบนี้แซ่บ อื้อฮือ แซ่บมากเลยครับผมสุดยอดเลย ผมต้มสไตล์ผมอยู่หอแต่ก่อนผมต้มแบบนี้แหละเฮ็ดมุนๆพร้อมมาม่าสมัยก่อน ไข่เละๆ แซ่บสุดเลยต้มแบบนี้ สิมีพวก สีแดงๆ อาจจะเป็นแครอทไปครับผม คล้ายๆเลยของมาม่าไทยเลย บ่คล้ายครับผมว่า เครื่องเทศเขาเจ้าเขาเจ้าถึงอีหลีเครื่องเทศแซ่บ แซ่บมาก บ่อยากให้เบิดเลย กินไปเพลินไปเลย สุดยอดครับผม มาม่าอินเดียครั้งแรก ฟินมาก ต้มเละๆแบบนี้มาม่าไทยลองเบิ่งครับผม แฮ่งเละแฮ่งเข้มข้นแซ่บ สำหรับไผมักรสจัดจัด จั่งซี้รสชาติ ของมาม่าออกมาเต็มที่มันต้มแบบนี้ครับผมเข้มข้นเข้มข้น ไปแล้วครับผม ทานมาม่าอินเดียแซ่บมากสำหรับผม ถูกใจครับผม